ไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
เรามารวมเดินเคียงกันมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลก
สวัสดีครับ เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ลองใช้ชีวิตแบบ slow life กันบ้างนะครับ ที่นี่เลยครับวัลภาฟาร์มสเตย์ตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวแล้วก็ทำกิจกรรมแบบลูกทุ่งกันบ้างนะครับ โดยมีเจ้าของบ้านท่านนี้นะครับ รอต้อนรับเราอยู่ครับ สวัสดีครับพี่เต้ครับ
สวัสดีครับน้องแห้วครับ
พี่เต้ครับ ถ้าหากว่าเรามาที่วัลภาฟาร์มสเตย์เนี่ยกิจกรรมที่คนที่เขามาเยี่ยมเยือนที่เนี่ยเขาจะได้ทำอะไรบ้างครับ
ได้ครับ ถ้ามาที่นี่นะครับห้ามพลาดเลยนะ มาขี่ม้ามาขี่ควาย
ขี่ม้าขี่ควาย
มาทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยกัน
โอ้โห
นะครับ
ถ้าคนไม่เคยขี่ม้าขี่ควายก็ลองดูเหรอ
แน่นอนเพราะเราขายประสบการณ์ใหม่ๆครับ
<laughs> ได้ครับได้ครับ
แต่ก่อนอื่นเลยจะพาน้องแห้วไปเที่ยวตามรอยหลวงปู่มั่นที่วัดเขาพระงามนะครับโดยรถคอกหมู
โดยรถคอกหมู
ใช่ครับ
ไปไหว้พระโดยรถคอกหมู
ครับ
รถคอกหมู
ใช่ นี่เดี๋ยวจะให้พ่อขับรถพาไปเที่ยว
สวัสดีครับ โอ้โห
ดีครับ
โชเฟอร์หล่อมากเลย
ดีครับ
ขึ้นรถกันครับ แต่ทำไมเราถึงเรียกรถแบบนี้ว่ารถคอกหมูครับ
อ๋อครับแต่ก่อนคนสมัยก่อนเนาะก็จะเอาไว้บรรทุก พืชผลผลิตภัณฑ์ทางเกษตรบ้าง
อ๋อ
ปศุสัตว์บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเห็นว่าเป็นรถที่เป็นคอกแล้วก็บรรทุกได้เยอะ
ครับครับ อ๋อ
ก็เลยเรียกกันง่ายๆว่ารถคอกหมู
อ๋อจากนี้ไปวัดไกลไหมครับ
ครับ ประมาณ3 กิโล
3 กิโลครับโอ้ยนั่งรถชิวๆเลยอ่ะ
ใช่ สบายมาก
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเนี่ย
ครับ
ถึงแล้วครับวัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหารใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หรือที่เรียกว่า
วัดเขาพระงาม
มาที่นี่วันนี้มีความสำคัญยังไงบ้างครับ
โอ้ได้เลยครับมีมา เป็นที่ชาวบ้านแถวนี้เคารพนับถือมาตั้งนานแล้วนะครับโดยเฉพาะสมัยก่อนเรามีท่านเจ้าคุณอุบาลีนะครับแล้วก็มีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการ
ครับ
หลวงปู่มั่นก็เคยมาที่นี่ด้วย
โอ้หลวงพ่อมั่นเคยมาที่นี่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมแต่สังเกตเห็นเนี่ยนะครับนอกจากลิงที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วเนี่ย อันนี้คือพระอุโบสถนะครับ
ใช่ครับ
มีลักษณะแปลกตามากเลยพี่เต้
ครับก็จะมีลักษณะที่เป็นเฉพาะนะครับโดยที่ถ้าดูดีๆก็จะเป็น แร่หินควอตซ์ที่มาทำเป็น ตัวอุโบสถ
อ๋อที่เห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำนี่คือเป็นแร่หิน
ครับ ครับผม
โอ้ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งดูมีมิติเหมือนหิน
ใช่ครับ
เหมือนหินเลยครับ
แต่คนแถวนี้ก็จะเรียกกันว่าคล้ายๆกับเขี้ยวหนุมานนะครับใช่ใช่ครับ
เขี้ยวหนุมานนะครับ เป็นผนังอุโบสถที่แปลกมากเพราะปกติเนี่ยถ้าไม่ปูนไปเลยก็อาจจะประดับกระจกอะไรอย่างเงี้ยสวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้แบบเป็นแร่ควอตซ์
ใช่ครับ ครับ
เป็นหินนะ
ครับ
ทั้งองค์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
อยากจะเห็นว่าแบบ original ของ แร่ที่เห็นเนี่ยครับจริงๆเป็นยังไง
อ่ะ ได้ครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านโน้น
ขอเชิญชมหินเขี้ยวหนุมาน อุ้ยของจริงเป็นแบบนี้เหรอครับ
อันนี้ก็จริงๆก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งที่เอามาให้ชม
พอเราได้มาเห็นแบบเขี้ยวหนุมานแบบนี้เราก็รู้เลยนะว่าทำไมที่เนี่ยเขาถึงแบบมีชื่อตำบลว่าเขาพระงามนะครับคือมันสอดคล้องไปหมดเลยเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นในพื้นถิ่น
ขออนุญาตแนะนำให้รู้จักพี่ช้าง
ครับผม
เล่าเรื่องที่นี่
พี่ช้างสวัสดีคร
สวัสดีคัรับเนี่ย
บ พี่ช้างครับผมเห็นป้ายเขาติดไว้ว่าถ้ำอะไรนะครับ
ภัทราวุฒโธ
ภัทราวุโธ
ฉายาของท่านสินวรคุณอำ
ครับผม
ท่านเดินทางมาจากประเทศลาว ท่านมาเรียนมาเป็นป่าดงใหญ่หมู่บ้านแถวนี้ยังไม่มีท่านมาพักปรากฏอยู่ข้างล่าง แล้วตอนนี้พอกลางวัน ท่านพักผ่อนแล้วอะไรท่านจะขึ้นไปชมก้อนหินใหญ่แล้วท่านมาเจอถ้ำแห่งนี้คือถ้ำพระพุทธญาติหรือถ้ำพญามังกรแต่ข้างในเป็นของชำร่วยเป็นพระพุทธญาติองค์ใหญ่องค์เล็กมีหมดท่านก็เลยเข้าไป ข้างในท่านวิปัสสนาฝันเห็นเป็นองค์พระก็เพราะตรงนี้แหละ
อืม
ที่สร้างองค์ใหญ่ทีหลังนี้
ครับผม
20 กว่าปีอ่ะตั้งแต่รศ131อ่ะ
โอ้โห
131แล้วก็2455ที่เริ่มสร้างมา
โอ้โหข้างในสวยมากเลยครับ
เนี่ยพวกไหพวกคัมภีร์พวกอะไรอยู่อย่างนี้ตู้คัมภีร์อยู่อย่างนี้เลย
อื
ดังเดิมมาเลยเนี่ย
ม
พระพุทธญาตินี่จะเป็นพระสายเงินสายทองแล้วก่อนเป็นบ่อหลุม
อืม
สายเงินสายทองอยู่ข้างหลังนี้นะหินพวกนี้เป็นหินธรรมชาติอย่างนี้เลยดังเดิมมาเลย
พี่ช้างบอกว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ภายในโถงเนี่ยนะครับคือมีอายุประมาณแบบ400 ปีขึ้นไปอะครับผม
เนี่ยตั้งแต่พ.ศ. 131เนี่ย
เราเดินขึ้นด้านบนกันต่อครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธกาลชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่หรือหลวงพ่อพระงามครับ มีความเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยได้นำศีรษะไปแตะที่เสาด้านหลังขององค์หลวงพ่อซึ่งด้านบนบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้แล้วอธิษฐานก็จะประสบความสำเร็จครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
แล้วตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่วัลภาฟาร์มเหมือนเดิมแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปไหว้พระมานะครับ อยากจะรู้เลยครับว่าที่เนี่ยครับทำอะไรบ้างครับ
ได้ครับที่นี่ปกติที่มาทำกิจกรรมที่นี่เนาะก็จะมีทั้งขี่ม้า
อ่า
นะครับขี่ม้าเบื้องต้นมีขี่ควายด้วย
ขี่ควายด้วยอืม
ใช่เนาะแล้วก็มีกิจกรรมเช่นทำไข่เค็มดินสอพองเป็นเวิร์กช็อป้
โอ
ครับ
ครับผม อย่างนี้เราเรียกได้ไหมครับว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ
ใช่ครับที่นี่เราจะเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรผ่านการลงมือทำกิจกรรม
อื
อย่างที่บอกไปอาจจะได้ทดลองขี่ประสบการณ์ขี่ม้าขี่ควาย
ม อ่า
นะครับหรือได้ลงมือเก็บไข่เป็ดมาทำไข่เค็มดินสอพองนะครับก็จะเป็นกิจกรรม
อ๋อ
ปลูกต้นไม้อะไรต่างๆด้วยครับก็เป็นกิจกรรมเรื่องเกษตร
ครับผม อืมแล้วจุดประสงค์ของการที่เราเปิดวัลภาฟาร์มเนี่ยครับคืออะไรครับ
ครับ ครับจริงๆก็จุดเริ่มต้นก็คือจากการที่ได้มาสานต่อจากงานที่พ่อเขาทำไว้อยู่แล้วคุณพ่อทำฟาร์มแล้วเราก็มาพัฒนามาต่อยอด
อ๋อ
ผ่านกิจกรรมต่างๆครับ
อืมคุณพ่อที่ขับรถ
นั่นแหละครับ
คอกหมูเมื่อเช้านี้อ่า
ใช่เลย ครับ
แล้วกิจกรรมในแต่ละฤดูกาลนี่มีไหมครับ
มีครับก็ถ้าจะเป็น season เนาะอย่างเช่นฤดูกาลทำนา
อ่า อ่าฮะ
เราก็จะชวนทุกคนมาทำนาด้วยกันนะครับหรือแม้กระทั่งจะเป็นช่วง
ครับผม
นอกเหนือจากฤดูกาลนะครับก็จะเป็นกิจกรรมอย่างที่ เรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆนอกจากนี้ครับที่นี่เรายังทำเป็นที่พักด้วยเป็นลักษณะแบบฟาร์มสเตย์นะครับก็คือจะได้อยู่ใกล้ชิดกับสัตว์ที่ค่อนข้างอิสระ
โอ้ อื
นะครับเรียกว่า
ม
ได้สังเกตดูชีวิตประจำวันของสัตว์เลี้ยงด้วย
อ๋อนอกจากเรามาทำกิจกรรมแล้วเราได้พักผ่อนที่นี่แล้วตื่นเช้ามาก็ได้รับอากาศบริสุทธิ์เต็มๆเลยนะครับ
ใช่ ปกติถ้าตอนเช้าๆพระอาทิตย์จะขึ้นด้านนู้นนะครับเนาะ
อ่า
วิวตรงนี้มันจะเหมือนวิวภาพวาดตอนเด็กๆไหมองค์ประกอบ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันจะมีอะไรบ้างฮะมีภูเขา
ภูเขา นาต้นไม้
มีนาต้นไม้
เด็กคิดอะไรไม่ออกก็จะวาดแบบนี้แหละ
ถูกไหมฮะอาจจะมีเถียงนา
<laughs> เออ
มีพระอาทิตย์ขึ้นมีเมฆมีนกบิน
ครับ อืมอืมอืม
นี่ก็คือเราถ่ายภาพนี้
แล้วกิจกรรมแรกที่จะพาผมที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเปิดประสบการณ์นี่คืออะไรครับ
เดี๋ยวจะพาไปทำ ไข่เค็มดินสอพองภูมิปัญญาจังหวัดลพบุรี ถ้าเป็นเป็ดที่นี่หรือที่ทั่วๆไปเขาก็จะขังให้อยู่ในบริเวณมีบ่อน้ำก็ว่ากันไปแต่ที่นี่เราก็จะเลี้ยงปล่อยแต่หมายความว่า เวลาถ้ามันจะเข้าลงไปในทุ่งก็จะเข้าไปตอนที่มันมีนามีน้ำแต่ถ้าปกติทั่วไปเขาก็จะเดิน
อ๋อ
ไปมาๆครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้วิธีการทำไข่เค็มดินสอพอง
ค่ะ
ครับอาใหญ่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาใหญ่ครับการทำไข่เค็มดินสอพองเนี่ยเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
อันดับแรกเราก็ต้องมีดินสอพองใช่ไหมคะ
เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีเลย
ของลพบุรีเรามีดินสอพองเยอะมากค่ะ
ครับ
แล้วก็มีแกบดำ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีไข่ซึ่งเป็นไข่เป็ดไล่ทุ่งจากวัลภาฟาร์มของเรา
โอ้โห
ค่ะ เป็นไข่ออร์แกนิก
ครับผม
ค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่า
มีน้ำเปล่า
แล้วก็เกลือค่ะ
ไข่เค็มต้องมีเกลือ
ค่ะ
แล้วขั้นตอนวิธีการทำมันยากไหมครับ
ไม่ยากเลยง่ายมาก อันดับแรกเนี่ยเราต้องใช้ดินสอพองมาขยำให้เป็นแป้งก่อน
อ๋อ
ก่อนที่จะเอาไข่ มาวาง แบ่งแป้งออกเป็น2กองเท่าๆกันนะคะ
ครับ นี่ครับไข่เป็ดไล่ทุ่งครับจากวัลภาฟาร์มครับ
เสร็จแล้วเราก็เอามากลิ้งกับแกะ
สำหรับเด็กๆหรือว่าน้องๆคนที่ได้มาเรียนรู้ที่เนี่ยพอเขาทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะได้กลับไปเลยไหมครับ
แน่นอนค่ะ เราก็จะเตรียมถุงแล้วก็จะเขียนให้เขาเรียบร้อยเลย ว่า7 วันทำไข่ดาวนะคะ 14 วันทำ
ไข่ต้ม
ไข่ต้มค่ะ
หลังจากที่เราทำไข่เค็มดินสอพองกันไปแล้วนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องเติมพลังครับพี่เต้ครับคนที่มาวัลภาฟาร์มสเตย์ที่เนี่ยครับปกติแล้วเราจะมีอะไรให้กับแขกที่มาที่นี่บ้างครับ
ได้ครับปกติเราก็จะเป็นอาหารถิ่นของเราเนาะโดยเฉพาะการนำเอาวัตถุดิบที่เรามีอยู่อย่างเมื่อกี้เราเพิ่งทำไข่เค็มดินสอพองใช่ไหมฮะแต่อันนี้เราก็เอาแปรรูปมาให้เป็นน้ำพริกไข่เค็มดินสอพอง
ครับ น้ำพริกไข่เค็มดินสอพองโอ้โห่น่ากินมาก
ใช่ใช แล้วก็บางอย่างวัตถุดิบที่เรามีเช่นปลาของเราไข่ของเราที่สำคัญคือข้าวปลอดสารของเรา
โอ้โหเพราะว่าที่นี่ปลูกข้าวเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเติมพลังกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันต่อนะครับ
ได้ครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วใช่ไหมครับนี่ต้องใช้ความสามารถพิเศษนิดนึงเพราะว่าเรามีเพื่อนเพิ่ม <laughs> ที่นี่เลี้ยงควายทั้งหมดประมาณกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ30กว่าตัว
30กว่าตัวครับ
ใช่ครับ
แล้วเราใช้ควายนี่แบบว่าประโยชน์อะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่เราจะเลี้ยงเพื่อเป็นการอนุรักษ์ควายไทยแล้วเราก็ต้องการมูลของมันเนี่ยมาทำเรื่องของเกษตรของเรา
อ๋อเป็นปุ๋ยคอกอะไรแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วจริงๆแล้วอะอย่างคนลพบุรีเนี่ยมีความผูกพันกับควายยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ จริงๆเราเป็นพื้นที่ลุ่มเนาะก็เป็นเรื่องของการที่นำควายมาใช้ในเรื่องของปศุสัตว์ต่างๆนะครับแต่ปัจจุบันการใช้งานอาจจะน้อยลงไป
ครับ
สิ่งที่ได้ที่สุดก็คือมูลของมันเนี่ยแหละครับ
คือได้ใช้ประโยชน์เต็มๆเลย
ใช่ครับ
เห็นน่ารักแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่าคนที่เขาอยากจะแบบเลี้ยงควายบ้างอย่างผมอะเห็นแล้วแบบน่ารักจังเลยอะถ้ามีพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเราเริ่มเลี้ยงควายได้ไหมฮะ
ตอนแรกต้องมีใจก่อนเนาะรักและเข้าใจเขานะครับแล้วก็ต้องมีเวลามีพื้นที่พอสมควรเนาะในการเลี้ยงสัตว์
ครับ ครับผม
ครับ
มีอะไรแบบว่า
แต่ก่อนก็ต้องมาก่อนจะเลี้ยงก็ต้องมาลองขี่ดูก่อน
ก่อนเลี้ยง
ก่อนเลี้ยง
ต้องขี่ควายด้วย
ต้องขี่ควายด้วย
ถ้าไม่ขี่
ก็จะไม่สมบูรณ์
ก็โอเค ขี่ได้เหรอครับเนี่ย
ได้ครับเอาเนาะเอาเพิ่งหน่อยนะ
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยมาถึงแล้ว
มาด้านนี้เลยครับ
<laughs> ก่อนจะเลี้ยงควายให้ได้ก็ต้องขี่ควายให้เป็นครับพี่เต้บอกมาแบบนี้เขาคงไม่ได้พูดเล่นนะเขาเตรียมเก้าอี้แล้ว <laughs> ความรู้สึกที่อยู่บนหลังควายที่มีความสูงประมาณแบบเกือบจะตัวเท่าเราอุ่นมากข้างบนอุ่นมากแล้วก็ฐานเขาดูแข็งแรงมากนะครับนี่เหมือนนั่งอยู่บนเก้าอี้นุ่มๆเลยนะเนี่ย ระหว่างที่เดินไปก็หยุดอึไปสุดยอดเลยครับทองพูนครับเป็นตัวของตัวเองมาก <laughs> จากควายเนี่ยมาเป็นม้าอย่างที่เมื่อกี้พี่เต้บอกนะครับถ้าอยากเลี้ยงควายต้องขี่ควายให้ได้ก่อนอันนี้ถ้าอยากเลี้ยงม้าก็ต้องขี่ม้าให้ได้ก่อน
ใช่ครับแต่ถ้าขี่ได้ทั้งสองอย่าง มาทำฟาร์มกันเลยครับ
โอ้โหนี่เราจะเท่แบบนี้นะครับเนี่ยไปถ้าอย่างนั้นลองขี่ม้าดูก่อนครับ
ไปเชิญ ไปเชิญครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อแคล้วครับ
ตัวนี้ชื่อแคล้วเหรอครับและตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อแฮปปี้ครับ
แฮปปี้ แฮวแคล้วแฮวแฮปแฮวแคล้ว
ครับ
มา
ได้
คุณพ่อก็คือวัยรุ่นท่านหนึ่งนี่เองนะครับเนี่ยดูคล่องแคล่วมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เลยได้เหรอคุณพ่อ
ได้เลย
ตอนแรกเราก็นึกว่าพี่เต้จะมานั่งขี่ม้าด้วยที่ไหนได้ ผมขี่คนเดียว กับน้องก๊อฟ ตอนนี้รู้สึกว่าสง่าผ่าเผยมากวิวข้างบนสวยมากครับแล้วน้องแคล้วก็คือเป็นม้าที่แบบใจดีน่ารักมากครับไป
เป็นไงบ้างครับ
ประสบการณ์การขี่ม้าตัวใหญ่ครั้งแรกในชีวิต
เก่งมากและเท่มากเลยทำได้ดีมากเลยครับ
ทำได้ดีมากเลย
เยี่ยมเลยฮะ
โอเค
ไม่เคยแบบนี้มาเลย
อีกหน่อยก็คือว่าเป็นเจ้าของฟาร์มได้แล้ว เชิญครับที่วรภาฟาร์มเดี๋ยวแคล้วเดี๋ยวให้พี่ลงไงลูก
จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา
โอ้โหวันนี้กิจกรรมฉ่ำมากครับสนุกมากๆเลยนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้ชมอยู่นะครับอยากจะมาสัมผัสประสบการณ์แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่สนุกแบบนี้เนี่ยต้องทำไงบ้างครับ
ก็ติดต่อเราทางเพจวรภาฟาร์มเป็นภาษาอังกฤษได้เลยครับ
วรภาฟาร์มสะกดเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ใช่ครับ
แล้วทุกคนเนี่ยก็จะสามารถมา enjoy นะครับแล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศที่ดีแบบนี้ได้เลยครับง่ายๆครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสมนึกมากๆนะครับขอบคุณพี่เต้นะครับแล้วก็น้องก๊อฟนะครับนี่แล้วก็น้องแคล้วน้องแฮปปี้นะครับวันนี้เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย